สวัสดีค่ะ
พวกเราในนามตัวแทนสาขาภาษามลายูเพื่อธุรกิจคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาฟังความสำคัญของภาษามลายูกันก่อนเลยนะคะ
ภาษามลายูเป็นภาษาแม่ของชาวมลายู โดยปัจจุบันชาวมลายูปัตตานีใช้คำพูดภาษามลายูท้องถิ่นในการพูดของในแต่ละวัน ดังนั้นภาษามลายูกลางจึงสำคัญสำหรับชาวมลายูเพื่อง่ายในการสื่อสารกับคนนอกประเทศค่ะ
และเหตุผลที่เข้าเลือกเรียนสาขานี้เป็นเพราะอะไรเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัสมะมอสู รหัสนักศึกษา 406237039 ค่ะเหตุผลที่จะเข้าสาขานี้นะคะ ก็คือเริ่มแรกๆเลยคือมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจะเข้าสาขานี้ เพราะเป็นสาขาที่ใฝ่ฝันมานานแล้ว จึงมีความรู้สึกที่อยากจะเข้าสาขานี้มาก ส่วนตัวแล้วคิดว่าการที่ได้เรียนตามที่เราฝันไว้อยู่แล้ว ก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนสาขานี้มากขึ้น เพราะเป็นอาชีพที่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แล้วก็คืออยากสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเอง ให้ตัวเองได้เรียนรู้ในภาษานี้ได้มากขึ้น และได้เข้าใจถึงความหมายในภาษานี้ได้มากขึ้นเหมือนกันค่ะ และอาชีพนี้ก็ยังเป็นอาชีพสร้างคนอีกด้วยค่ะ อีกอย่างชาวมลายูปัตตานีก็จะพูดกันหลาย ๆ แบบ จึงอยากนำความรู้ที่ได้มานำไปใช้ให้กับผู้คนได้ใช้ภาษามลายูท้องถิ่นกันมากขึ้นด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวซูซานา สามารอฮิง รหัสนักศึกษา 406237004 ค่ะ เหตุผลที่ดิฉันมาเรียนสาขาภาษามลายู ก็เพราะว่าดิฉันอยากเก่งภาษามลายูให้มากขึ้น ใช้ถ้อยคำที่ถูกต้อง เพื่อง่ายในการเดินทางนอกประเทศค่ะ ภาษามลายูยังมีทุนสำหรับนักศึกษาแลกเปลี่ยน เพื่อไปแลกเปลี่ยนนอกประเทศค่ะ อาทิเช่นประเทศอินโดนีเซีย เพื่อให้เก่งภาษาอย่างกระชับหรือวิถีชีวิตของประเทศนั้นๆค่ะ ภาษามลายูเป็นภาษาที่ผู้คนใช้กันมาก หรือใช้สื่อสารกันอย่างมาก สำหรับดิฉันแล้วสำเนียงภาษามลายู เป็นที่น่าฟังหรือเป็นน่าสนใจ ดิฉันเลยอยากเรียนรู้ค้นคว้าภาษามลายูอย่างกว้างๆเจาะลึกไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ที่ดิฉันเลือกเรียนสาขาภาษามลายู ก็เพราะว่าดิฉันอยากเก่งภาษามลายูกลางจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยารยะฮานียูซุฟ รหัส นักศึกษา 406237009 ค่ะ เหตุผลที่เลือกเข้าเรียนในภาษามลายูสำหรับดิฉันก็คืออยากเรียนรู้ในภาษามลายูกลางมากขึ้น อยากเพิ่มทักษะในการพูดคุยที่เป็นภาษามลายูกลางที่ไม่ใช่ภาษามลายูถิ่น และอีกอย่างเป็นเพราะว่าดิฉันชอบสำเนียงและน้ำเสียงของภาษามลายูกลางเลยทำให้ดิฉันสนใจในภาษามลายูค่ะ ภาษามลายูกลางเนี่ยเป็นภาษาที่ฟังแล้วไพเราะนุ่มนวล สบายหูมากเลยค่ะ อย่างภาษามลายูกลางก็แตกต่างกับภาษามลายูท้องถิ่นทั่วไปที่เราใช้พูดคุยในชีวิตประจำวันของเรา และการที่ดิฉันเข้าเรียนในสาขานี้ ดิฉันคิดว่าดิฉันสามารถฝึกฝนพูดคุย ภาษามลายูกลางที่มีน้ำเสียงไพเราะนุ่มนวลเหมือนกับเจ้าของภาษาค่ะทำให้ดิฉัน รู้คำศัพท์ที่ดิฉันไม่รู้จักมาก่อนด้วย และทำให้รู้ความแตกต่างระหว่างภาษามลายูกลางกับภาษามลายูถิ่นว่าเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรายาโกโน รหัส 406237025 เหตุผลที่เลือกภาษามลายูก็เพราะว่าภาษามลายูเป็นภาษาที่ง่ายที่สุด เป็นภาษาที่พี่น้องประชาชนใน3จังหวัดชายแดนใต้ ใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ ก็อยากจะบอกว่าภาษามลายูก็มีจุดเด่นของมัน ไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่3จังหวัดชายแดนใต้อย่างเดียวนะคะ แต่มันใช้ต่างประเทศด้วย หลายประเทศที่ใช้ภาษามลายูพื้นฐานก็เพราะว่าภาษามลายูเป็นภาษาที่ประจำชาติ ก็ว่าได้จะได้กว่าภาษาอื่นก็คงไม่ เพราะว่าภาษาไทยใช้ในประเทศไทยอย่างเดียว และไม่สามารถนำออกไปต่างประเทศได้ค่ะ แต่ถ้าภาษามลายูเราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับคนต่างชาติได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมนะครับผมนายอัตฟาดอเลงเรียนสาขาวิชาภาษามลายูเพื่อธุรกิจหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาชั้นปีที่2นะครับ วันนี้ก็คือจะมาบอก เหตุผลที่เลือกเรียนสาขาวิชา นี้ก็คือ อยากฝึกฝนตัวเองอยากฝึกทักษะการอ่านการพูดการเขียนและการอ่านภาษามลายู เพื่อจะสะดวกในการสื่อสาร เรียนภาษามาเลหรือภาษาอินโดยิ่งก็ได้เปรียบตรงที่ว่า ภาษาที่เขาใช้ในหลายประเทศ อีกทั้งเราเป็นผู้พูดภาษาไทยได้อีกด้วยก็ยิ่งได้เปรียบ และอย่าลืมว่า ประเทศไทยนี่แหละเป็นเพื่อนบ้านเรา และผมหวังว่ากลุ่มเยาวชนจะเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมตนเอง โดยเรียนรู้ภาษามลายู ถ้าสมมติว่าคุณไม่รู้จักภาษามลายู คุณจะไม่รู้จักวัฒนธรรมของตนเอง ถ้าคุณไม่รู้จักวัฒนธรรม ความเป็นมลายูของคุณจะหายไปในวันหนึ่ง ฝากไว้ให้คิดนะครับ ขอบคุณครับ
หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ